มาจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายเต่าอยากกินข้าวไข่เจียวมากเลยจ้ะนี่จ้ะไข่เจียวของเรา เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยจ้ะ สูงๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ฟูๆเลยจ้ะเพื่อนๆดูความฟูนุ่มของ ไข่เจียวของเราจ้ะ น่ากินไหมจ้ะเพื่อนๆโอ้ นึกอยากกินมากเลยจ้ะเมนูไข่เจียว ฟูมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว เรามาเอาขึ้นกันไข่เจียวกรอบๆจ้า กรอบฟูเลยจ้ะไข่เจียว ตักข้าวมาเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย อารมณ์นึกอยากกินไข่เจียวจ้าเดี๋ยวเราจะกินเดี๋ยวเต่าจะทอดปลาด้วยนะจ๊ะ โอ้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราก็มาเทใส่จานกันเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว นี่จ้ะไข่เจียวของเรา